สวัสดีค่ะ พบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลนะคะ ข่าวแรกค่ะ ลิเวอร์พูลได้ยื่นคำร้องอย่างเป็นทางการต่อองค์กรผู้ตัดสินอังกฤษนะคะ ว่าขอให้มีการเปิดเผยคลิปเสียงสนทนาจากห้อง VAR ค่ะ ในเกมที่ไปบุกพ่ายให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์2-1 นะคะ ซึ่งองค์กรผู้ตัดสินค่ะ ก็ได้ติดต่อยอมรับความผิดพลาดในจังหวะที่ริบประตูของลุยดิอาสนะคะ พร้อมกับสั่งพักงานดาเลนอินแลนด์นะคะ กับแดนคุก 2 เจ้าหน้าที่ห้อง VAR ด้วยค่ะ และทางด้านหงแดงนะคะ เขาก็ได้ออกมาแถลงว่าองค์กรผู้ตัดสินเนี่ยแสดงความรับผิดชอบไม่เพียงพอค่ะ พร้อมกับยืนยันนะคะว่าจะใช้วิธีการแบบยกระดับเพื่อแก้ปัญหารวมถึง EPSN สื่อกีฬานะคะ ก็ได้ออกมายืนยันคลิปเสียงในจังหวะปัญหาครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ได้บอกว่าจะมีการถูกเปิดเผยในอนาคตอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะเอริก เทนฮากกุนซือของ manchesterunited นะคะ เขาได้แสดงความเชื่อมั่นว่าทีมงานผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกเป็นมืออาชีพพอที่จะพยายามสุดความสามารถเพื่อให้มาตรฐานการทำหน้าที่อยู่ในระดับสูงนะคะ ซึ่งในกลางสัปดาห์นี้ค่ะปีศาจแดง manchesterunited ก็ต้องเตรียมแก้ตัวจากความพ่ายแพ้คริสตัลพาเลซด้วยการเล่นที่บ้านต่ออีก1นัดนะคะ ซึ่งในนัดนี้เนี่ยก็จะไปพบกับกาลาซารายนะคะ ในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนั่นเองค่ะ หงแดง liverpool นะคะก็เตรียมยื่นอุทธรณ์ใบแดงเคอร์ติสโจนค่ะที่ได้รับจากเกมแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ โดยโจนค่ะเข้าบอลสูงใส่อีบิซูมานะคะ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยไซมอนฮูเปอร์ผู้ตัดสินเกมดังกล่าว แจกใบเหลืองให้กับเขานะคะ แต่ว่าหลังจากที่ได้รับคำแนะนำให้ดูจอมอนิเตอร์ข้างสนามเนี่ยเขาก็ถูกยกเลิกใบเหลืองดังกล่าวค่ะ แล้วก็แจกเป็นใบแดงโดยตรงนั่นเองนะคะ ซึ่งจะทำให้โจนค่ะติดโทษแบนทั้งหมด 3 นัดนะคะในเกมที่ไปพบกับไบรตัน เอเวอร์ตัน แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นเองนะคะ และการไล่ออกในครั้งนี้นะคะก็เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากนะคะว่าเหมาะสมแล้วหรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้ liverpool ค่ะเตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์โทษใบแดงดังกล่าวให้กับเคอร์ติสโจนนั่นเองค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะได้ออกแถลงประณามชาวเน็ตผู้ส่งข้อความเหยียดผิวเดซินี่อูโดกี้นะคะภายหลังจากที่จบเกมเปิดรังเอาชนะ liverpool ไป2-1 ค่ะ ในเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะอูโดกี้เขาได้ลงเล่นไปทั้งหมด 83 นาทีค่ะ และมีจังหวะสำคัญนั่นก็คือโดนดิโอโกโชต้านะคะทำฟาวล์ติดกันภายในเวลา 86 วินาทีค่ะ ส่งผลให้แนวรุกหงแดงนะคะ คนนี้เนี่ยเขาโดน 2 เหลืองไล่ออกช่วงกลางครึ่งหลังนั่นเองนะคะและภายหลังจากจบการแข่งขันนะคะเดสนี่อูโดกี้เนี่ยเขาก็ตกเป็นเป้าหมายของแฟนบอลค่ะ เจ้าตัวนะคะถูกส่งข้อความทางโซเชียลเป็นการเหยียดผิวจำนวนมากเลยนะคะ และนั่นก็เลยทำให้ไก่เดือยทองค่ะ ต้องออกโรงออกมาแถลงการนั่นเองค่ะ และข่าวสุดท้ายของวันนี้เลยนะคะหงส์แดง liverpool ค่ะถูกสมาคมฟุตบอลอังกฤษปรับเงินอัตโนมัติ 25,000 ปอนด์นะคะหลังจากที่ผู้เล่นเนี่ยรับ 7 ใบเหลือง 2 ใบแดงในเกมที่ไปแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะโดย liverpool ค่ะแพ้ให้กับทัพไก่เดือยทองในเกมที่อื้อฉาวนะคะเรื่องการทำหน้าที่ผิดพลาดของผู้ตัดสินค่ะโดยเฉพาะจังหวะที่หลุยส์ ดิอาซหลุดเดี่ยวทำประตูได้แต่กลับถูกตัดสินให้เป็นล้ำหน้านะคะก่อนที่ PGMOL ค่ะจะได้ออกมาขอโทษนะคะหลังจากที่จบเกมว่าเป็นความผิดพลาดของทีมงานนั่นเองนะคะและนอกจาก liverpool จะเสีย 3 คะแนนแล้วพวกเขายังโดนปรับเงินอีก 25,000 ปอนด์จากความผิดนะคะที่ปล่อยให้ผู้เล่นถูกจดชื่อเกิน 5 ใบนั่นเองค่ะรวมๆแล้วนะคะ liverpool เขารับใบเหลืองในนัดนี้ไปทั้งหมด 7 ใบแล้วก็ใบแดงอีก 2 ใบค่ะก็เลยถูกปรับเงินอัตโนมัติทันทีจาก FA จำนวน 25,000 ปอนด์นั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะวันนี้นะต้องไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ